เซียนพระ กับ เสี้ยน แยกกันยังไง เสี้ยน พยายามนะครับที่จะเขาเรียกว่า หาพื้นที่นะครับอยากจะแปลงร่างตัวเอง ให้กลายเป็นเซียนโดยการที่อาจจะเป็นการ อย่างวันนี้ที่พยายามออกมาสร้างทฤษฎีในรูปแบบต่างๆเอาพระปั๊มนะครับที่มันเป็นพระ แท้ๆเขาเป็นพระปั๊มเนี่ยก็พยายามออกมาสร้างให้มันเป็นพระเก๊ นะครับแล้วก็ไปบอกว่าพระหล่อเนี่ยเป็นพระแท้นะครับเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังคนเล่นพระเก๊เนี่ยหรือพวกเซียนเนี่ย ผมใช้คำว่า วันนี้คุณไปเดินนะคุณไปเปิดโลกดูนะ จริงๆจะเรียกว่าหลอกก็อาจจะไม่ได้เขาอาจจะไม่ได้หลอกก็ได้นะ เขาบอกว่ารู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกอ่ะนึกออกป่ะเพราะว่า
ร้านพระเครื่องสุวรรณกรครับเราเป็นร้านที่ทั้งรับเช่าแล้วก็ให้เช่าพระเครื่องนะครับใครมีพระสวยๆอยากได้เงินสดส่งมาขายเราได้ออฟไลน์เรามีร้านอยู่บนพันทิพย์งามวงศ์วานชั้น2นะครับในส่วนของช่องทางออนไลน์เรามีทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับหรือที่เราไลฟ์หลักอยู่ก็คือ Facebook ครับในเวลาบ่าย 3:33 น.ไปจนถึงตี 3:33 น.ในทุกวันเสาร์และวันจันทร์ครับและหนึ่งช่องทางครับใครมีพระสวยๆอยากขายก็สามารถ add ไลน์ครับ Official ของเรานะฮะ @swk ครับ .amulet ครับฝากติดตามความเป็นมาตรฐานของเพจพระเครื่องสุวรรณกรด้วยนะครับ
Suwanagon Podcast.
ก็สำหรับ PODCAST EP นี้นะครับเราก็จะมาพูดกัน เกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง เซียนพระ กับ เสี้ยน แยกกันยังไง แล้วก็ควรฟังใครด้วย นะครับ วันนี้ก็ต้องเปิดหัวก่อนเลยว่า ความหมายตามที่พจนานุกรมได้ระบุเอาไว้ คำว่าเซียนเนี่ยแปลว่าผู้สำเร็จ แล้วก็เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับในด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษ นะครับส่วนคำว่าเสี้ยน นะครับ ในทางคำนามเนี่ยแปลว่าเป็นเนื้อไม้ชิ้นเล็กๆนะครับ ที่แตกออกมาแล้วก็เป็นหนามที่มีปลายแหลม แล้วก็ในทางคำกริยาเนี่ยนะครับแปลว่า อยากมากแล้วก็กระหายจัดอันนี้คือ เสี้ยนครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องแยกให้ออกครับเราจะแยกยังไงระหว่างคำว่าเซียน กับเสี้ยนครับ นะเดี๋ยวเราจะมาสังเคราะห์กัน ผมพูดถึงเสี้ยนก่อนแล้วกัน เสี้ยนตามความหมายเนี่ยเรามักจะเจอเสี้ยนบ่อยๆหน้าที่ของเสี้ยนเนี่ยเราจะไม่เคยเห็นเลยจนวันหนึ่งเนี่ยเสี้ยนมันจะมาทิ่มแทง ทิ่มตำเข้าตามเนื้อเราหรือมาหลบซ่อนอยู่ตามเนื้อผ้าแล้วก็ มาคอยสร้างความรำคาญ ให้กับร่างกายหรือว่าผิวหนังเราให้มันเกิดความระคายเคือง นะครับนั่นคือความหมายของเสี้ยนที่เราเข้าใจนะครับ ซึ่งวันนี้ เสี้ยน พยายาม นะครับที่จะเขาเรียกว่า หาพื้นที่ นะครับที่นะครับอยากจะแปลงร่างตัวเอง ให้กลายเป็นเซียน โดยการที่อาจจะเป็นการ สร้างทฤษฎี มีวาทศิลป์นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะ รวบรวม เขาเรียกว่า ข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลแบบหลอกๆแล้วก็สร้างชุดความคิดแบบแปลกๆขึ้นมา แล้วก็นำคนที่ ผิดหวัง จากพระแท้ มารวมตัวกัน แล้วก็ตั้งตัวเป็นศาสดา นะครับให้เข้าใจว่าของเก๊ กลายเป็นของแท้พวกนี้ผมขออนุญาตเรียกว่าเสี้ยนแล้วกัน นะเพราะมันเป็นหนามที่มันคอยทิ่มตำวงการให้น่ารำคาญทั้งที่จริงๆมันไม่ได้มีพื้นที่ที่ มีคุณค่าหรือว่าคุณประโยชน์อะไรเลยนะครับใจจริงๆแล้วเนี่ย คืออยากจะเป็นเซียนแหละแล้วก็วางตัวเป็นเซียนด้วย นะแต่จริงๆแล้วมันคือเซียน ส่วนเซียนเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันครับทางความเชื่อของจีนเนี่ยเซียนก็คือผู้ที่บำเพ็ญตนนะครับประพฤติดีนะครับ แล้วก็มีการสั่งสมบุญนะครับจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็บำเพ็ญตบะจนได้เป็นเซียน นะครับในทางคำนามที่เราเข้าใจกันเซียนก็คือผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ มีความสามารถมีความแตกฉาน ในความรู้นั้นๆเฉพาะด้าน นะครับ เซียนก็ไม่ได้แทนเฉพาะคนที่อยู่ในวงการพระ เซียนยังเอาไปแทนคนที่อยู่ในหลายวงการได้เช่นเซียนมวย เซียนเพชร เซียนนาฬิกา เซียนรถเห็นไหมก็คือจะเป็นคนที่มีความเก่งมีความเชี่ยวชาญมีความเข้าใจใน ความรู้ด้านต่างๆแตกฉานในสรรพวิชานั้นๆ คำว่าเซียนเนี่ย มันจะต้องถูก คนอื่นเรียกครับ ไม่ใช่พยายามเรียกตัวเองว่าเป็นเซียนเซียนพระเป็นเหมือนตัวกลางนะครับ ในการที่จะเชื่อมหาพระเครื่อง นะครับหรือว่าของที่ บุคคลคนหนึ่งเนี่ยมีความศรัทธา แต่อาจจะไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญ นะครับแล้วก็อยากจะไปหาเชื่อมไปหาของชิ้นนั้นเนี่ยเพื่อที่จะเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ก็จะนำ เรียกว่าเป็นตัวกลางในการที่คัดกรองครับระหว่างของแท้ของเก๊ ส่งไป นะครับให้กับคนที่มีความศรัทธา ได้มีที่ยึดเหนี่ยว นะครับ ทีเนี้ย ก็ต้องบอกว่า ผมแบ่งแยกชัดๆไปแล้วนะครับว่า คนที่เล่นพระแท้ นะ ผมเรียกว่าเซียน นะครับ คนที่เล่นพระเก๊ผมเรียกว่าเซียน ไม่ได้เรียกว่าเซียนนะครับเรียกว่าเซียนคนพวกนี้ คืออย่างที่ผมบอกเขา อยากจะเป็นคนที่ มี พื้นที่ในสังคม นะครับ อยากจะเป็นคนที่ได้รับความนับถือนับหน้าถือตา จากคนในสังคม แต่ด้วยองค์ประกอบหลายอย่างเขาไปไม่ถึงไม่ว่าจะด้วยความรู้ความสามารถที่ทำให้เขาไปไม่ถึง นะครับ ไม่ได้มีความรู้ความสามารถอะไรมีแต่การอนุมานเล่าเรื่อง ไปเรื่อยนะครับ พระเครื่องก็เป็นสิ่งที่ณวันนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่มีมูลค่าที่ สูง แล้วก็มีความ ต้องการในตลาดที่สูงเช่นกัน เพราะว่าวันนี้ พระแท้เนี่ยมีจำนวนน้อยครับไม่สามารถสร้างได้ทุกวัน ไม่สามารถที่จะผลิตใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระองค์หนึ่งบางทีตลอดชีวิต ที่เราโตขึ้นมาอาจจะได้เห็นไม่กี่ครั้ง ในชีวิตซะด้วยซ้ำสำหรับ พระแท้ๆรุ่นนั้นยกตัวอย่างเช่นสมเด็จวัดระฆังเหรียญหลวงพ่อกัน วัดพระญาตินะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็น ผ่านตาซะด้วยซ้ำ โดยเฉพาะคนที่เป็นเซียนครับ ผมใช้คำว่าคนพวกนี้แม้กระทั่งของแท้ ยังไม่เคยสัมผัสในชีวิตเลยซะด้วยซ้ำนะหลายๆท่านนะครับ หรืออาจจะมีโอกาสได้เห็นผ่านตา หรืออาจจะมีโอกาสได้เห็นช่องว่างทางราคาแล้วก็เกิด หัวแล่นนะครับ อยากที่จะสร้าง เขาเรียกว่า ผลประโยชน์ จากการที่เล่นพระเก๊ ทีเนี้ยผมต้องบอกก่อนว่า บริบทของพระเครื่องวันนี้มันเปลี่ยนไป จากเมื่อก่อนเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ แต่วันนี้พระเครื่องกลายเป็น สิ่งที่เป็นตัวแทนของความสำเร็จซะด้วยซ้ำ เพราะ มูลค่าของพระแต่ละองค์ถ้าเปรียบเทียบในอดีตวันนี้มีการปรับตัวขึ้นสูงมากๆครับ อย่างที่ผมได้เคยพูดไป ในคลิปว่าสมเด็จบางขุนพรหม ถ้าย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2500 วันนั้นเนี่ย วัดมีการเปิดให้ทำบุญเนี่ยองค์ละ 2,000 บาท นะครับ มาถึงวันนี้สมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยมูลค่าองค์หนึ่งอ่ะขนาดหักองค์ยังหลักหลายหลายแสน ถ้าองค์สมบูรณ์องค์หนึ่งหลายหลายล้านถึงหลัก10 ล้านนะ สำหรับสมเด็จบางขุนพรหมวันนี้ จึงกลายเป็นตัวแทนของความสำเร็จครับเปรียบเสมือนนาฬิกา เปรียบเสมือนคนที่ใส่นาฬิกาที่มีแบรนด์เปรียบเสมือนคนที่ใส่เสื้อที่มีแบรนด์เปรียบเสมือนคนที่ใช้ของแบรนด์เนม นะอย่างที่บอกว่านาฬิกาเนี่ยอาจจะเรือนละ199ในตลาดนัดก็ดูเวลาได้ทำไมต้องใส่นาฬิกาเดินเป็นล้านๆนั่นก็คือตัวแทนความสำเร็จครับเสื้อยืดตัวละ 8-90 บาทในตลาดนัดเราก็ใส่ได้ครับแต่ทำไมคุณต้องมาใส่เสื้อกุชชี่ใส่เสื้อหลุยใส่เสื้อแบรนด์นู้นแบรนด์นี้เพราะอะไร นั่นแหละฮะ มันคือตัวแทนของความสำเร็จที่เขาอยากจะ สื่อสารออกมา หรือความชอบที่เขาอยากจะสื่อสารออกมา พระเครื่องก็เช่นกัน วันนี้จึงได้มีมูลค่าที่สูงขึ้นกว่าในอดีตเยอะมากนะครับ ทีเนี้ยมันเลยกลายเป็นช่องว่าง ให้คนที่ เขาเรียกว่าอยากจะเข้ามาหาผลประโยชน์จาก วงการเนี้ย ก็แฝงตัวเข้ามา โดยการที่จะพยายามแปลงร่างเป็นเซียนครับ แต่จริงๆแล้วมันคือเสี้ยนคนพวกนี้ อย่างวันนี้ที่พยายามออกมาสร้างทฤษฎีในรูปแบบต่างๆเอาพระ ปั๊มนะครับ ที่มันเป็นพระ แท้ๆเขาเป็นพระปั๊มเนี่ย ก็พยายามออกมาสร้างให้มันเป็นพระเก๊ นะครับ แล้วก็ไปบอกว่าพระหล่อเนี่ยเป็นพระแท้นะครับ เพราะอะไร เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง คนเล่นพระเก๊เนี่ยหรือพวกเซียนเนี่ย คุณฟังดีๆนะ ตัวเลขมันมหาศาลนะครับ คุณซื้อพระเก๊ในตลาดนัดเนี่ย อย่างวันนี้คุณอาจจะซื้อได้ในราคา100 200คุณไปขายองค์ละ 1,000 แล้วคนก็ไปแย่งกันซื้อแย่งกันปิดเนี่ย คุณฟังมันอาจจะไม่เยอะ แต่ถ้าคุณเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วอะกำไรกี่เท่าตัวครับ สมมติคุณซื้อ200คุณขาย 1,000 กำไร5เท่าตัวนะครับ คือ 500% นะครับ แต่ในมุมกลับกันคนเล่นพระแท้ซื้อพระล้านหนึ่งเพื่อที่จะมาขายพระล้าน50,000ล้านแสนอย่างเก่งแล้วครับ กำไรแค่ 5% 10% เองนะฮะ นี่ฮะมันถึงเป็นบ่อกำเนิดจุดกำเนิดของ พวกเซียน เพราะเป็นแหล่งผลประโยชน์ที่สูงมากๆนึกออกไหมอย่างที่ผมก็ได้เคยเล่าให้ฟังนะครับ มีแม้กระทั่งว่า จัดงานประกวดพระเก๊โดยตรง ทำหนังสือพระเก๊โดยตรง สร้างชุดความเชื่อพระเก๊โดยตรง โดยหลอก จริงๆจะเรียกว่าหลอกก็อาจจะไม่ได้เขาอาจจะไม่ได้หลอกก็ได้นะ <laughs> เขาบอกว่ารู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกอ่ะนึกออกป่ะเพราะว่าเฮ้ยของแบบนี้กูมีที่บ้านไงนี่ไงที่บ้านกูมีนึกออกไหมก็ที่บ้านมึงมีก็เพราะว่ามีเพราะอะไรอ่ะ ถูกไหมก็เก็บพระเก๊เอาไว้ไง ถูกไหมที่มาที่ไปเนี่ยผมถึงบอกไงว่าพระแต่ละองค์อ่ะวันนี้คุณคิดเหรอว่าคุณจะสามารถ มีร้าน คุณมีโอกาสที่จะซื้อทองในราคาหลุดไหมล่ะ ถ้าวันนี้คุณไม่มีโอกาสที่จะซื้อทองในราคาที่หลุดอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าพระองค์เป็นล้านแล้วคุณจะมาบอกว่าขาย 4-5 พันน่ะให้รู้ไว้นะครับไอ้พระหล่อที่เล่นกันเนี่ยไอ้ที่บอกเหรียญพ่อกันเนี่ย นะครับเหรียญพ่อกันที่บอกเป็นพระหล่อเนี่ยแล้วก็มาหลอกขายองค์เป็นกี่พันกี่พันเนี่ยนะครับ ไปเดินสนามไอ้พวกขายพระเก๊อะองค์หนึ่ง100ก็ซื้อได้แล้วนะถ้าอยากเก็บแบบนั้นก็ไปเดินสนามเอาก็ได้ไม่ต้องไปมันให้มันนั่งแหกตานึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นกลุ่มทรัพย์มหาศาลน่ะ ขายทองแท้ๆเนี่ยดูเด็กกำไรบาทหนึ่งหลักร้อย ถูกไหมแต่คนที่ขายทองเก๊เห็นไหมล่าสุดที่มีคดีไปเป็นไง เห็นไหมล่ะกำไรเขามหาศาลนะครับแค่โกงเปอร์เซ็นต์ทองก็กำไรมหาศาลแล้วนะครับพระก็เช่นกันครับผมถึงบอกไงมันมีตัวอย่างให้เรารู้ให้เราดูหมดแหละแต่ณวันนี้สิ่งที่ผมพูดอ่ะ ผมอาจจะพูดสิ่งที่ถูกต้อง แต่คุณอาจจะไม่ถูกใจเพราะ logic คุณกับผมมันอยู่ฝั่ง คนละฝั่งกัน นึกออกไหม มันอยู่คนละฝั่งกัน เพราะว่าคุณอยากจะเสพในสิ่งที่ คุณอาจจะแค่อยากจะเสพในสิ่งที่ตอบสนองความต้องการ ของคุณ อยากจะ ให้บอกว่าของที่คุณมีมันแท้แต่ผมก็พูดไม่ได้เพราะมันพอสุดท้ายแล้วมันดูแล้วมันคือเก๊ไงแล้วส่วนใหญ่คนพวกนี้มันจะเป็นการรวบรวมกลุ่มกันระหว่างของคนที่มันผิดหวัง จากการมีพระแท้ในมือ นะครับพระเขาไม่ได้ดูที่ความเก่า ถูกไหมผมบอกแล้ววิธีการดูพระเนี่ยมันไม่ได้ดูที่ความเก่า นะ ผมเคยอนุมานให้ฟังว่าการดูพระเนี่ยเหมือนการดูพิมพ์นะผมบอกแล้วการดูพระมีอยู่3ข้อข้อที่1ครับดูพิมพ์พระ พิมพ์ถูกไหมพิมพ์คืออะไรหน้าตาถูกไหมดูพระเหมือนดูเมียเลยเอาง่ายๆอันนี้คือข้อ1ดูพิมพ์ข้อ2ดูขอบตัด ตัวเชฟพระขอบตัดสร้างเชฟพระด้วย ถูกไหม เชฟก็คือรูปร่างของพระ ลักษณะรูปร่างขอบแต่ละอย่างเนี่ยมันสามารถบ่งบอกได้ว่าพระองค์นั้นเป็นพระแท้ไหม ธรรมชาติพระ ข้อที่3คือการใช้ธรรมชาติดูวรรณะดูผิวพรรณดูธรรมชาติกระแส ความคมรอยเจาะรอยฉีก เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ ในการที่คุณจะศึกษาอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ คุณเห็นอยู่แล้วว่าวันนี้ มันมีคนที่อุปโลกขึ้นมาในทุกๆสังคม ในทุกๆสายอาชีพเลยซะด้วยซ้ำ หลายๆวันนี้ก็เพิ่งมีข่าวอะไรไปเห็นไหม ไฮโซจริงไฮโซปลอมเห็นไหม มีรถขบวนเห็นไหมพวกนี้มันตกแต่งอะนึกออกไหม มันก็เหมือนกันครับในหลักการแบบนี้มันก็เหมือนกัน วันนี้คุณจะไปเล่นอะไรก็ตามคุณต้องหาคนที่เขามีความรู้จริงๆแล้วสุดท้ายของตรงนั้นมันต้องมีมูลค่าจริงๆมันไม่ต้องมานั่งเถียงกันหรอกว่าไอ้อันนี้เกอันนี้แท้อันนั้นเอามาหลักฐานเอามาเอาว่าถ้ามันมีแท้แบบที่ส่วนกลางเขาเล่นน่ะ มันมีมูลค่าทุกองค์ไม่จำเป็นต้องมีเรื่องเล่า คุณจำคำผมเอาไว้ นึกออกไหม คุณเอาทองไปขายคุณก็ไม่ต้องไปเล่าว่าทองมันมาจากปู่ย่าตายายกอดไว้จนลงโลงคุณมีเพชรแท้ไปขายคุณก็ไม่ต้องไปเล่าว่าโอ้โห เพชรนี่อยู่มากับเจ้าคุณปู่เจ้าคุณย่าใส่มาอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องเล่าเพราะว่าแม่งแท้ด้วยตัวมันเองพระก็เหมือนกันครับ พระแท้ไม่ต้องมีเรื่องเล่า แต่พอตรงเนี้ยทุกอย่างพอมันมีผลประโยชน์ขึ้นมาสูงมากๆจนถึงจุดหนึ่งที่ คนเขาเห็นช่องว่าง ทางจิตใจทางความเชื่อ ตราบใดที่มันยังมีคนที่โดน หลอกเอาไปลงทุนใน Forex ใน call center ในอะไรเนี่ย มันไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ ว่าวงการพระจะไม่เจอเหตุการณ์แบบนั้นมันก็จะเจอคนที่แฝงตัวเข้ามาเป็นมิจฉาชีพ ผมใช้คำว่ามิจฉาชีพนะ คนพวกนี้คือหนึ่งในมิจฉาชีพนะครับ ซึ่งคุณจะมารู้ตัวเอาอีกทีหนึ่งก็เมื่อสายแล้ว เงินแท้ของคุณเนี่ย หามาด้วยความยากลำบาก ถ้าคุณจะซื้อคุณก็ต้องซื้อได้พระแท้ และพอวันหนึ่งที่คุณเดือดร้อนเนี่ย ของตรงนั้นก็สามารถเปลี่ยนสภาพเป็นเงินได้ในทันทีนะครับ นะฮะแล้วก็ถ้าคิดว่าของคุณแท้เนี่ยนะครับ คุณก็ต้องย้อนกลับไปด้วยว่าไอ้คนที่ทั้งสร้างทฤษฎีมานั่งพูดเปล่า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 เนี่ย มันรับซื้อของคุณไหม นะอย่างถ้ามีแบบที่ผมเล่นคุณส่งมาเลย ยกตัวอย่างเพราะกันเงี้ยผมบอก นะเหรียญหนึ่งสวยๆ10 ล้านสตาร์ท ส่งมาเลยกระไหล่เต็มๆ10 ล้านซื้อ ไม่มีหรอกองค์ 4-5 พันจะบ้าเปล่า สึกๆอ่ะยังขายได้หลายแสนเลยปูเอี่ยมวัดหนังเนี่ยส่งมาสิ หลักล้านรับซื้อหลายๆล้านเนื้อทองแดงนะไล่มาเลยนะครับถ้าเป็นปูเอี่ยมวัดหนังเนี่ยยกตัวอย่างนะครับ เนื้อเงินองค์หลายๆล้านนะครับเอาว่าถ้ามีสวยๆเนี่ย3 ล้านบวกลบรับซื้อถ้าเป็นทองแดงสวยๆ5 ล้านบวกลบรับซื้อ นะ ถูกไหมมันมีมูลค่าในตัวมันเองแล้วคุณคิดว่าประกาศเปล่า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 อยู่แบบเนี้ย ของแท้ยังไม่มาเลย แล้วคุณคิดว่าคุณจะสามารถไปซื้อเหรอ ฮะไอ้องค์ละแบบ 5,000 3,000 2,000 มันก็เหมือนกำลังนั่งเถียงว่าคุณสามารถซื้อทอง แท้ได้ในราคาบาทละ500อย่างเงี้ยเลอะเทอะไหมล่ะ บางทีมันก็น่าสมน้ำหน้านะเพราะว่าคนมันโลภพวกนี้เขาใช้วิธีการโดยการที่คนที่เป็นเซียนพวกนี้โดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้วิธีการที่แบบ มีวาทศิลป์ในการพูด แล้วก็รวบรวมคนที่เกิดความผิดหวัง จากการที่จะมีพระแท้ในบ้านรวบรวมกันไปรวมตัวกันไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนสร้างเป็นชุดความเชื่อแล้วก็อุปโลกอนุมานกันไปอุปทานเขาเรียกว่าอุปทานหมู่ไปพร้อมๆกัน นึกออกไหมเพราะนั้นวันนี้สุดท้ายแล้วต่อให้ผมจะเอาข้อมูลที่ดีที่สุดยังไงเนี่ย มาเล่าให้คุณฟังเนี่ย มันก็ไม่สามารถ เปิดโลกทัศน์ ของคนที่เชื่อแบบผิดๆได้หรอก ทีนี้เนี่ย <coughs> การเล่นพระที่ดีนะครับ วันนี้ การเล่นพระมันง่ายขึ้นมากแล้ว การหาชุดความรู้ มันมี ให้เราหาได้ในหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันไหนก็ตาม นะ มีหลายๆท่านออกมาทำข้อมูลดีๆสอนไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างเช่นพี่พจน์ธรรมจันทร์ พี่บอยธรรมจันทร์นะครับพี่โทนบางแค หรืออีกหลายๆท่านเนี่ยที่เขาออกมาสอนคอนเทนต์ในการดูพระ นะคุณลงทุนเวลาสิในการที่จะไปศึกษาเรื่องพวกนั้น ไม่ใช่ใช้ แค่ความเชื่อแล้วก็อุปโลกอนุมานมันขึ้นมา หรือแม้กระทั่งหนังสือพระมันเป็นเรื่องแปลกนะ คนเราเนี่ยกล้าซื้อพระนะองค์นึงหลายๆพันองค์นึงหลายๆร้อยองค์นึงหลายๆหมื่นองค์นึงหลายๆแสนแต่หนังสือพระเล่มนึงอาจจะ800 1,000 2,500 3,000ไม่กล้าซื้อบอกแพง ทั้งที่นั่นน่ะคือแหล่งความรู้ชั้นดีเลยนะครับ แต่ณวันนี้โอเค คุณอาจจะไม่ต้องลงทุนอย่างนั้นก็ได้ณวันนี้คุณแค่เข้าไปฝังตัวอยู่ในกลุ่มที่เขาเล่นพระแท้กันนะคุณไปดูเลยผมบอกแล้วพระแท้ต้องเป็นพระที่ซื้อขายได้ในตลาดมีมูลค่าจริงๆแบบไม่ต้องมีเรื่องเล่าคุณไปดูเลยสมมติคุณศึกษาหลวงปู่ทิมคุณเข้าไปดูในกลุ่มหลวงปู่ทิมเลย เห็นไหมเขามีแอดมินมีนู่นนี่นั่นลงรูปลงอะไรไว้คุณก็เซฟมาศึกษาดูไปเรื่อยๆดูจนชินตาครับจนจดจำได้ว่าอ๋อหน้าตาของแท้เป็นอย่างนี้ นั่นคือการหาข้อมูลด้วยตัวเองเบื้องต้นครับ โดยวิธีการต่างๆไม่ว่าจะผ่านการดูบนแพลตฟอร์มออนไลน์ ไม่ว่าจะดูผ่านหนังสือไม่ว่าจะไปฝังตัวหาความรู้การดูพระในกลุ่มในก้อนมันเหมือนสมัยผมเล่นพระแรกๆจนไปถึงจุดหนึ่งครับ ถ้าเราไม่ได้มีเวลาแบบนั้นเราก็จะ หา เหมือนเวลาเราจะเข้าป่า เราก็ต้องหานายพรานที่เขามีความรู้เชี่ยวชาญในป่านั้นๆจะไม่พาเราเข้ารกเข้าพงหลงทาง ซึ่งไอ้พวกเสี้ยนเนี่ยมันคือคนที่พาเข้ารกเข้าพงแล้วพาหลงทางไปเลย บางทีแม่งพาตกน้ำตายไปเลยนึกออกไหม หรือพาไปสิงโตแดกเลยอย่างเงี้ย <laughs> นั่นฮะนึกออกไหมแต่ว่าในมุมกลับกันถ้าคุณเป็น คนที่อยากจะศึกษาจริงๆคุณไปศึกษาเลยเซียนพระเดี๋ยวนี้น่ารักครับเป็นคนมีความรู้ความสามารถเห็นไหมคุณดูเดี๋ยวเซียนพระรุ่นใหม่ๆน่ารักจะตาย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะฮะถ้าคุณมีเวลาคุณก็ไปศึกษา นะครับ หรือในการที่คุณจะเข้าป่าคุณหานายพรานการที่คุณจะเล่นพระคุณหาเซียนพระที่คุณคิดว่าเฮ้ยน่าเชื่อถือได้น่าปรึกษาได้ แล้วก็ศึกษา แล้วไม่ได้เชื่อชุดความรู้เดียวถ้าเป็นไปได้หาชุดความรู้หลายๆชุดความเชื่อ นะครับแล้วก็นำมากลั่นกรองในหลายๆชุดความเชื่อว่าเฮ้ยชุดความเชื่อนี้ชุดความเชื่อนี้ชุดความเชื่อนี้มีชุดความเชื่อ1 2 3 4เอามากลั่นกรองดู แต่มันต้องยืนบนพื้นฐานพระแท้ต้องขายได้นะ ไม่ใช่บอกว่าไปเชื่อไอ้พวกอย่างที่บอกอะ <laughs> พยายามสร้างทฤษฎีแปลกๆขึ้นมา ซึ่งในตลาดเขาไม่เล่นกันอย่างเงี้ยนึกออกไหม ท้ายที่สุดอย่างที่ผมบอกเลยนะ สรุป ในท้ายที่สุดของเรื่องนี้ จดจำไว้ครับ พระแท้ไม่ต้องมีเรื่องเล่า แต่พระแท้จะมีมูลค่าในตัวเองเสมอ พระแท้ต้องขายได้ครับ ที่สำคัญ มูลค่าราคากลางของทุกอย่าง มีครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามันแตกต่างจากมูลค่าราคากลางเยอะๆเช่นสมเด็จองค์หนึ่งเป็น10ล้านแล้วมาบอกว่าเหลือองค์ละ 2,000 คุณก็ลองใช้สัมปชัญญะหรือว่าสติที่ยังพอมีเหลืออยู่ในตัวคุณลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าของแบบนั้นน่ะ แท้ๆอยู่ในตัวคุณคุณจะขายราคานั้นไหม นะ เอาว่าวันนี้ก็ถือว่ามาแยกให้ฟัง ระหว่างเซียน กับเสี้ยน แล้วก็เลือกเอาแล้วก็คุณจะเชื่อใคร เลือกเอาแล้วกันว่าคุณอยากจะยืนเป็นเซียนหรือคุณอยากจะยืนเป็นเสี้ยน นะผมคงเลือกให้คุณไม่ได้หรือคงบอก คุณให้คุณเชื่อในสิ่งที่ผมพูดไม่ได้ ท้ายที่สุดมันอยู่ที่ตัวคุณเองครับ เงินของคุณที่หามาด้วยความยากลำบากมันต้องไม่โดนใครมาหลอกลวงไป นะ แล้วหมดมูลค่า กับความไร้สาระ ฝากไว้คิดด้วย นะสำหรับคลิปพอดแคสต์ในวันนี้ถ้าชื่นชอบคลิปสไตล์แบบนี้ก็ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามในทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของเราด้วย นะฮะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok แล้วก็ Line Official ด้วยนะครับแล้วก็หลายๆท่านที่ถามมาเสื้อเห็นไหมเสื้อทีมงานไม่มีขายนะครับ อันนี้ไม่มีขายนะฮะพระเครื่องสุวรรณกรไม่มีขายนะอันนี้ ลูกน้องทำให้เป็นที่ระทึกนะฮะ ตัวเดียวนะครับนะฮะอยากให้ใส่ไป บอกว่าต้องห่างกันอีกหลายสิบวันนะครับเดี๋ยวผมจะไปเที่ยวต่างประเทศหลายวันนะ เลยบอกว่าทำให้เป็นที่ระทึกเอาไว้หน่อยนะ นะเพราะฉะนั้นก็ฝากกดติดตามในทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของเราด้วยแล้วอยากให้ผมนำเรื่องอะไรมาพูดให้เข้าใจในสไตล์ของผมต้นสุวรรณกรคอมเมนต์มาได้เลยครับผมจะไปตามไล่อ่านทุกๆคอมเมนต์ อะไรที่เป็นประโยชน์ผมจะหยิบจะจับนำมาทำเป็นคอนเทนต์ในการพูดครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม Subscribe ในทุกแพลตฟอร์มไว้ด้วย วันนี้ขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
Suwanagon Podcast.